เทศบาลตำบลโรงช้าง ขอเชิญพี่น้องประชาชน ตำบลน้ำเต้า ตำบลเจ้าปลุก ตำบลพิตะเพียน ตำบลโรงช้าง และตำบลใกล้เคียง ร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ณ บริเวณริมแม่น้ำลพบุรี ลานอเนกประสงค์ ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลโรงช้าง
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ช่วงเช้าตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมการแข่งขันเรือยาว 12 ฝีพายจากชุมชน ช่วงเย็นชมการแสดงของนักเรียนจากโรงเรียนในเขตเทศบาล ร่วมสนุกกับรำวงย้อนยุค และการประกวดกระทงประเภทสวยงาม ชิงเงินรางวัล พร้อมเกียรติบัตร ตื่นตาตื่นใจกับพลุไฟแสงสีภายในงาน อย่าลืมและอย่าพลาด สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมย้อนยุคใส่ชุดไทยมาร่วมงาน ในงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2567 ณ บริเวณริมแม่น้ำลพบุรี ลานอเนกประสงค์ ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลโรงช้าง ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เทศบาลตำบลโรงช้าง หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 035 769 542 โดยเทศบาลตำบลโรงช้าง